กองลูกเสือจิตอาสาพระราชทานโรงเรียนวัดดีหลวงทำความดีด้วยหัวใจ เย้
วันพฤหัสบดีที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา ว่าที่ร้อยเอกสินสมุทรคงยอด ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนวัดดีหลวง เป็นประธานในพิธีมอบผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ที่ได้รับมอบมาจากพิธีมอบผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทานประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทร์เทพยวรางกูล ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ให้แก่บุคลากรทางการลูกเสือ เนตรนารี ของสำนักงานลูกเสือจังหวัดสงขลา เพื่อเป็นการเทิดทูนและแสดงออกถึงความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการนี้โรงเรียนวัดดีหลวงจึงได้จัดพิธีมอบผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทานให้แก่ลูกเสือ เนตรนารี ที่ได้รับพระราชทานครบทุกคนตามจำนวนที่สำนักงานลูกเสือจังหวัดสงขลาแจ้งมา โดยมีคณะครูและบุคลากรโรงเรียนวัดดีหลวงได้ร่วมเป็นเกียรติในพิธี